หมูเจ้า Channel สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการเล่าขานตำนานเครื่องรางของขลังไทย รวมไปถึงเรื่องราวแปลกประหลาดมหัศจรรย์ลึกลับ พันลึกต่างๆ และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องของเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม ทองแดงเถื่อน ทองแดงบริสุทธิ์หรือที่โบราณเรียกขานกันว่าทองแดงเถื่อนนั้นเป็นหนึ่งในเก้านวโลหะอันเป็นมงคลที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติจัดว่าเป็นของทนสิทธิ์อันทรงคุณวิเศษชนิดหนึ่ง สำหรับเป็นชนวนในการสร้างพระเครื่องต่างๆตามสูตรตามตำราโบราณอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่ไม่เหมือนใคร และมีคุณวิเศษในตัวเอง ทองแดงเถื่อนนั้นเป็นแร่ทองแดงบริสุทธิ์ที่ยังไม่ได้ผ่านการผสมหรือว่าแปรสภาพใดๆมาทั้งสิ้น ในปัจจุบันนี้จะหาพบได้ยากยิ่ง มีประสิทธิภาพสูงในการกำกับพลังงานผสมผสานพลังงานแสงอาทิตย์อันร้อนแรงและพลังอันอ่อนโยนจากแสงจันทร์ และจะส่งขยายให้เกิดพลังงานขึ้นไม่ว่าทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวสาระบันเทิงที่ทางช่องตั้งใจนำมาเสนอในคลิปนี้ ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆของทางช่องหมงเจ้า Channel ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เข้ามากันเยอะๆนะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมและสวัสดีครับผม